ใต้เงาธงชาติที่โบกสะบัด มีคำสัญญานับพันที่ถูกเอ่ยด้วยหัวใจ คำสัญญาว่าเราจะปกป้องผืนแผ่นดินนี้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ตั้งแต่วันแรกในสนามฝึกเสียงปืน เสียงเหงื่อและเสียงครูฝึก คือจุดเริ่มต้นของความกล้า ทุกครั้งที่เขายืนมองธงไตรรงค์เหนือฐานทัพ หัวใจเขาเต้นแรงเพราะรู้ว่า นั่นคือศักดิ์ศรีของชาติ สีแดงคือเลือดของวีรชน สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศรัทธา สีน้ำเงินคือความภักดีต่อสถาบัน เมื่อธงยังโบกอยู่บนฟ้า เขาจะไม่มีวันก้มหน้าให้ศัตรู เพราะสำหรับทหารไทย คำสัญญาไม่ได้จบลงในวันสาบาน แต่มันจะอยู่ในลมหายใจทุกครั้งที่เขายังยืนอยู่ใต้ธงไตรรงค์